โครงการชุมชนแชมป์เปี้ยนนักเล่าเรื่อง เที่ยวชุมชนยลวิถี โดยกระทรวงวัฒนธรรม
เวลาพูดถึงสมุทรสาคร เราคงคิดว่า
สมุทรสาครมีอะไรให้เที่ยวอะ
มาเที่ยวที่นี่ต้องมาเที่ยวที่ท่าฉลอมนะลูก
เขาว่ากันว่าเราจะไม่คิดถึงบ้านตอนที่เราอยู่บ้าน
บ้านของแต่ละคนก็คงจะมีของที่มองไปเมื่อไหร่ก็สวยงามเสมอ อย่างเสื้อยืดบ้านท่าฉลอม ที่นำเอาวิถีชีวิตชาวบ้านมาใส่ในลวดลาย ท่าฉลอมมีที่มาจากเรือฉลอมที่ในอดีตจอดอยู่ที่ท่าจำนวนมาก และยังเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของไทยด้วย
อาจเป็นเพราะศิลปะที่คอยเติมเต็มสีสันให้กับชีวิต ที่รอให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเอง
อากาศร้อนๆแบบนี้ น้ำแข็งไสอร่อยเป็นพิเศษเลยเนาะ
ยินดีพาณิชย์ แค่ชื่อก็เหมือนได้พาเราย้อนกลับไปในร้านขนมไทยช่วงปี เก้าสิบ ผ่านสิ่งของเครื่องใช้
หลังจากการเดินทางอันแสนยาวนาน แวะเติมพลังให้ร่างกายด้วยอาหารอร่อยๆ อย่างผัดไทยเจ๊แดง หรือจะร้านเฮียฮวดที่เปิดมาหลายชั่วอายุคน แต่รสชาติก็ไม่เคยเลือนหายตามกาลเวลาไปเลย
แวะสักการะพระที่วัดช่องลม วัดคู่บ้านคู่เมืองสมุทรสาคร ใกล้ๆกันมีอุทยานพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม กราบขอพรแล้วออกเดินทางกันต่อ และทั้งหมดถูกเชื่อมด้วยเส้นทางรถไฟท่าฉลอมแม่กลอง แม้กระทั่งเหล่าวาฬที่เหงาที่สุด ก็ยังมารวมตัวเป็นศิลปะบนสะพานที่เชื่อมผู้คนในที่แห่งนี้
ที่มีความหลากหลายทางช่วงอายุ วัฒนธรรม และศิลปะ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวชุมชนยลวิถีกับพวกเรา
บ้านไม่ใช่สถานที่ แต่เป็นผู้คน
ขอบคุณลุงลุงป้าป้าที่ทำให้รู้จักบ้านหลังนี้